มาครับมาดูบอลด้วยกัน ผ่านไปแล้ว สามสิบ นาทีนี่ถือว่าเกมค่อนข้างที่แลกกันมันนะสำหรับผมนะ ไลฟ์วันนี้นี่ยืนต่ำเลยอะเนี่ยครับอินทิมเบอร์นี่ invert เข้าไปแล้ว เดี๋ยวดูบทบาทของทิมเบอร์นะ <laughs> เข้าไป invert ถึงข้างในฝั่งโน้นเลยนะทิมเบอร์เนี่ย ซูบี้ อื้อหือ โดนเข้าไว เอาละ อาร์เซนอลนี่เริ่มขึ้นแล้วนะ เริ่มขึ้นแล้ว เริ่ม เริ่มขึ้นไปขึงสูงแล้ว กองหลังนี่ ครึ่งสนามแล้วนะครับเนี่ย กองหลัง อยากเห็นลูกวันนี้ลูกเอเซ่ใจทะลุทะลวงหน่อย อย่างนี้ถือว่ายัง ถือว่ายังโอเคนะครับเนี่ย บุกไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ยังไงสกอร์เรายังได้เปรียบอยู่ แต่ถ้านำก่อนได้เราโคตรได้เปรียบเลย นั้นประตูแรกเนี่ยสำคัญ สำคัญต่อทั้งสองทีมเลยนะ ประตูแรกในเกมเนี้ย ไม่ว่าจะเกิดขึ้นฝั่งไหนเนี่ย อาร์เซนอลหรือเชลซี ประตูแรกนี่ จะสร้างความกดดันให้กับอีกฝ่ายแน่นอนนะ เอาละเคซุสนี่ไปวอร์มแล้วครับตอนนี้ สวยนะ อื้อหือ เราถือว่าเข้ากันไวนะวันนี้ทีมเรา ถือว่าสู้เชลซีได้ดีเลย จังหวะเชลซีก็พยายามเข้าเร็วเรานะ เราก็พยายามที่จะเข้าเร็วเหมือนกันนะ บีบไว้ไม่ให้เชลซีได้เล่นบอลง่ายๆเหมือนกันนะ อ่ะสวยเลย อื้อหือไม่มีใคร มาแล้วกาเบรียลจะขึ้นสูงแล้ว เชลซีนี่เล่นเวลาเล่นเกมรับเนี่ยเป็นสามสาม สี่สามสามนะเกมรับโอ้โหสวยมาร์ติเนลลี่เร็วกว่า ยังไงพลิกยิง โอ้โห มาร์ตี้ พลิกสวยนะลูกนี้มาร์ตี้ ดูครับวิ่งสอดเข้ามาสวยเลย แต่แต่จริงๆเนี่ยจังหวะเนี้ยมันพลิกก็สวยแล้ว แต่ถ้าเกิด ไม่รู้สิจังหวะนี้ถามว่าพลิกสวยแล้วมันก็น่ายิงนะแต่พอจะหันไปยิงเนี่ย โดนบังไปหมดแล้ว เอาไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีก โยเคเลส ยิงไปเลย สวย โอเคว่ากันใหม่ เสียดายลูกมาร์ตี้เมื่อกี้มากเลยนะ พลิกสวยมากแล้ว เอาเอาใจช่วยโยเคเลสหน่อยวันนี้ อยากให้ยิงได้นะวันนี้ช่วงนี้ โยเคเลสถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะเริ่มมีประตูให้เห็นอยู่ ติดติดกันแล้วนะตอนช่วงเนี้ย ฉะนั้นเกมนี้ก็อยากจะเห็น โยเคเลส ยิงเช่นกันนะในเกมนี้ เออโอเคงั้นแหละ พยายามเล่นกัน บอลต้องไวนะจังหวะวันอาร์เซนอล ถ้าโดนบีบไวเงี้ยถ้าเราคายบอลกันไวเนี่ยเราจะแก้เพลกันได้ง่าย อย่างช็อตเมื่อกี้เนี่ยถือว่าโอเคเลย อื้อหือเสียบอลเอง ดีแลบโอ้ย กาเบรียลสกัดสวยนะช็อตนี้ ฮาโต้ อืมเอนโซ ระวังดีแลบด้วยระวังดีแลบดีแลบแลบไปแล้วนั่นไง อืม อ่า ได้อยู่ทีมเราลงลงมารับกันแล้ว อ่ะเริ่มกันใหม่ สวยทิมเบอร์ อ่ะบีบเลยจังหวะนี้สวยอือหือทำดีนะอินกาเบีย จ่ายลูกนี้ไม่ได้เปรียบ จ่ายลูกนี้สปีดมาร์ตี้ไม่ได้เปรียบนะจ่ายแรงไปหน่อย อินคาเบีย เชลซียังตัวบุกยังน้อยอยู่ ตรงใจตรงนี้โล่งเลย ตรงนี้โล่งเลย อ่าโอเค <laughs> ไปไปพอช้าปุ๊บทีมเรานี่ลงกลับมาอยู่ในแดนตัวเองเนี่ยสิบเอ็ดคนแล้วนะตอนนี้ เป็นไปได้เนี่ยครึ่งแรกเผื่อจะน่าจะไม่น่าจะไม่มีสกอร์เนี่ยต้องไปรอลุ้นครึ่งหลังผมว่า นะตอนนี้ยังคือถือว่าไม่เป็นไรนะสำหรับอาร์เซนอลเรา ยิ่งเวลาผ่านไปมากเท่าไหร่ยิ่งประตูไม่เกิดขึ้นเนี่ยฝั่งที่กดดันเนี่ย จะเป็นเชลซีนะไม่ใช่เรา เพราะของเราเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราจบสกอร์นี้ได้ไม่ไม่มีปัญหาเลยฮะ ผมว่าครึ่งหลังเนี่ยถ้าจบด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ เนี่ยเชลซีน่าจะกดดันกว่าเราแน่นอนในครึ่งหลัง เราจะยิ่งเล่นสบายมากขึ้นเชลซีอาจจะต้องเปิดบอลเปิดเกมใส่เราเยอะขึ้นนะ เราเองก็น่าจะ รอสวนดีๆแม่นๆเนี่ยผมว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครึ่งหลัง ติดแน่นจริงว่ะ <laughs> กาเบรียลในวันนี้ ประกบเปโดนี่แบบแน่นแน่นหนึบมากไปไหนไปด้วยจริงๆอ่ะมาดูจุดแข็งของเราหน่อย แต่เชลซีปีนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะในลูก จังหวะเตะมุมเนี่ย แต่เราก็ ช่ำในเรื่องนี้พอสมควร โอ้โหไดย่าชกมา อ่า ปล่อยให้ไรย่าไป ไหลขึ้นเกมเป็นหลักนะวันนี้ พอไม่มีโอเดการ์ดนี้ไลท์เป็น ตัวขึ้นเกมให้อาร์เซนอลเป็นหลัก ทิมเบอร์เนี่ย invert เข้ามา คอยเชื่อมเกมตรงกลางอีกคนหนึ่ง วันนี้เราอยากมี personal error ให้เห็นก็พอนะวันนี้ มันจะทำให้เราน่าจะ เสียขบวนได้เลยอะถ้าเรา personal error เองอะ โอ้โห จังหวะนี้น่ากลัวนะ เกป้าทำสวย เรียบร้อยรับหน้าไป รับหน้าไป มันยังไม่มุมมากนะจังหวะนี้ อุ้ยเอเซ่ถึงแล้วนะอื้อหือ นี่นะตัวนะ กาเบรียลนี่ขึ้นมาขึ้นบีบสูงไล่เปโดเลยนะ น่าจะจบกันไปอย่างนี้นะครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ไปก่อน ถือว่าเรายังได้เปรียบอยู่ แต่ก็ดูจังหวะนี้ก่อน ถ้าโดนก่อนก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะ ถ้ากับว่าครึ่งหลังเนี่ยต้องเล่นด้วยสกอร์ที่เท่ากันแล้ว โอ้โห หวาดเสียวเลย โอ้โห แล้วกรรมการนี่ เป่าแบบ ไม่เผื่อให้เลยนะ ทดหนึ่งนาทีก็คือหนึ่งนาทีนี่คือเป่าให้เลยนะกรรมการ ถือว่าตอนนี้จบครึ่งแรกไปเรายังได้เปรียบอยู่นะ อย่างที่ผมได้บอกไปว่า ครึ่งหลังเนี่ยยิ่งเล่นน่ะเชลซีน่าจะ กดดันแน่นอนนะในครึ่งหลัง